เฮ้ย เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ย
โอ๊ยอย่าเพิ่งถามอะไรเลยนะคุณรีบไปก่อนดีกว่าถ้าคุณไม่ไปเนี่ยฉันต่อยจริงด้วย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวผมไปให้อย่าทำร้ายผมนะ
รีบไปเลย ไปสิ
เออเออ
เฮ้ยจอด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  ขอบใจนะไอ้น้อง
ทุกหน่วยทราบ นี่เสียงจากร้อยตำรวจพัด ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยกำลังพยายามทำร้ายประชาชนอยู่ ขอให้ทุกหน่วยมารวมกันที่นี่
รับทราบครับ ทางเรากำลังไปครับ
ในที่สุด เราก็ได้ทุกอย่างสักที ผมดีใจมากเลยนะไอซ์ ที่เรามีวันนี้
นั่นน่ะสิคะ เมียพี่นี่มันก็โง่ดีเหมือนกันนะ
ใช่ไงไอซ์ ผมทำเอกสารอะไรให้มันเซ็นมันก็เซ็นโดยที่ไม่อ่านเลย สุดท้ายมันก็กลายเป็นแพ้รับบาปในการคอร์รัปชัน
พี่วินเนี่ยฉลาดมากเลยนะคะที่เตรียมเอกสารใส่ร้ายมันไว้แล้ว มันก็เลยโดนเข้าคุก <laughs> พอเอกสารมัดตัวมันขนาดนี้แล้วเนี่ยทีนี้มันก็ดิ้นไม่หลุดละ
ผมวางแผนนี้ไว้นานมากเลยนะไอซ์ ในที่สุด เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องกลัวใครแล้วนะ
งั้น เอาเป็นว่าเย็นนี้เราไปฉลองกันนะคะ
เฮ้ย
ฉันไม่ยอมปล่อยให้แก มีความสุขบนความทุกข์ของฉันหรอก
พลอยคุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
มาที่นี่ได้ไงไม่สำคัญหรอก แต่มันสำคัญที่ว่า พวกแกโกงบริษัท
ผมผมเปล่านะพลอยผมไม่ได้ทำ
สารภาพมา ไม่งั้นฉันยิงจริง
เฮ้ย ไอ้บังคับผมอะไอ้บังคับผม
เฮ้ยจะมาพูดใส่ร้ายคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ถ้างั้นเนี่ยก็ยิงมันทั้งคู่เลย
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจวางอาวุธลง
คุณตำรวจผู้หญิงคนนี้ทำร้ายผมมาครับ
บอกให้วางอาวุธลงไง
คุณตำรวจคะ มันก็แค่ไขควงอะไม่ใช่ปืนสักหน่อย ฉันอาจจะดูเหมือนคนร้ายนะ แต่คุณดูนี่ก่อน
ในที่สุดเราก็มีทุกอย่างสักที ผมดีใจมากเลยนะไอ้ที่เรามีวันนี้อะ
จริงค่ะ เมียพี่นี่มันโง่จริงๆเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวนะ นี่นี่มันอะไรเนี่ย ฮะ
นี่แก แกถ่ายไว้หมดเลยเหรอ
ใช่ ที่ฉันหนีออกมาเนี่ย เพราะฉันอยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันไง
ผู้กองครับ งั้นก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ถูกใส่ร้ายสิครับ
เออคุณคุณตำรวจผมผมไม่รู้เรื่องนะ มันมันใส่ร้ายผมอยู่อ่ะคุณตำรวจ เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย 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 ปล่อย
ศูนย์ควบคุม รายงานจากร้อยตำรวจพัฒน์ตอนนี้เราพบการคอร์รัปชันส่งทีมเข้ามาตรวจสอบด่วน คุณทำสำเร็จแล้วนะครับ
ใช่ ฉันทำสำเร็จแล้ว
แต่ถึงยังไงเนี่ย คุณก็ต้องไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ เพราะว่าคุณยังเป็นนักโทษอยู่
ค่ะ อย่างน้อย ฉันก็ไม่ใช่แพะรับบาปอีกแล้ว คุณตำรวจคะ ฉันหนีออกจากคุกก็จริงอะแต่ว่าฉันไม่มีทางเลือกอะค่ะ
คุณพลอย ตอนนี้ผมอยากให้คุณให้ปากคำอย่างละเอียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณมีหลักฐานอะไรไหมครับ
ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ ฉันมีคลิปเสียง แล้วก็เอกสารที่เขาทำมาเพื่อใส่ร้ายฉัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฉันเก็บในที่ปลอดภัยแล้ว
ดีมากครับ เดี๋ยวผมจะส่งทีมให้ไปเก็บหลักฐานเหล่านั้น แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย คุณต้องเล่าให้ผมฟังตั้งแต่ต้นเลยนะ
มันเริ่มต้นจาก คุณ ฉันไม่เข้าใจเลยอะทำไมบริษัทเราถึงขาดทุนมากขนาดนี้ ทั้งๆที่เราก็ทำงานกันหนักมากอะ
ที่รัก ผมว่าเราต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างบริษัทนะ เราต้องจ่ายเงินให้กับเอเจนซี่มากยิ่งขึ้นนะ
แต่ว่า
ที่รัก คุณไม่ไว้ใจผมเหรอ เราจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะ
เปล่าค่ะ
ดีเลย ผมทำเอกสารไว้แล้ว คุณแค่เซ็นก็พอ
คุณพลอยคะ เอกสารนะคะ
ทำไมไวจัง
มันต้องไวอยู่แล้วว่าพลอย ถ้าเรายิ่งช้าเนี่ย เราจะยิ่งขาดทุนนะ เซ็นเลย เซ็นเลยพลอยไม่ต้องอ่านแล้ว
ฉันไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาวางแผนอะไรกันอะ จนกระทั่งฉันถูกจับ แล้วก็ถูกตัดสินว่า ยักยอกเงินบริษัท
คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ทางเราจะช่วยคุณอย่างเต็มที่ แต่ว่าคุณก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางเราด้วยนะ
ฉันพร้อมทำทุกอย่างค่ะ ฉันพร้อมพิสูจน์ทุกอย่างว่าฉันบริสุทธิ์จริงๆ
ดีมากครับ นี่เป็นเอกสารยืนยันคำให้การของคุณ เราจะส่งเรื่องนี้ให้กับอัยการให้ด่วนที่สุดครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้วนะ
ฉันจะไม่ยอมให้ใคร มาทำลายสิ่งที่ฉันสร้างอีก
ยินดีด้วยนะครับ ที่บริษัทกลับมาเป็นของคุณสักทีอะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีคุณเนี่ย ฉันก็คงไม่มีวันนี้
ผมแค่ทำตามหน้าที่ของผมอะครับ คุณต่างหากล่ะที่แข็งแกร่งอะ
ฉันสัญญาเลยค่ะ ว่าฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมันอีก
ผมเชื่อในตัวคุณนะครับ